สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเอามิ้มอีกแล้ว EP 1 ติดตามได้ที่ช่องน้องหลิวสุดาย ฝากติดตามด้วย รังที่สอง วันนี้รังที่สอง ต้องหยิบท่อ ได้ไหม
ถ้าไม่แป๋วม้วนพอดีนะ
เอายากหน่อย ไหนล่ะ รังใหญ่อยู่ครับรังนี้ โอ้ ขาสั่น ขาสั่น ได้แล้ว มาชมกันเลย รังใหญ่มาก
เอมอย่าลงมา
เอาอ่ะ ถือ ได้ มันเมายัง เออ เหยียบน้ำ เหยียบน้ำ
เอา รังใหญ่เนาะ แม่ผึ้งก็เยอะ
เออ ต้องให้ดูดิ ถ่าย ใหญ่อยู่ครับ รังนี้ เอา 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 ไม่มีอะไรเกี่ยว
ต้องกลัวหรอก
<laughs> หรือว่า
เคลียร์เลย อะไร
เอา
แม่เยอะแม่เยอะ
โอ้ใหญ่จริง
เออ
ใหญ่จริงพี่น้องใหญ่จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จับซื้อ เดี๋ยวลืมมันนี่ยกขึ้นเนี่ย ใหญ่จริงครับใหญ่จริง
แม่เยอะ
โอ้ยตกมาก พอแล้วหรือ เดี๋ยวไปชมตอนต่อไป
เดี๋ยวเสร็จเลย
ไหน เดี๋ยวเรามาชมรังกันว่ามันจะใหญ่แค่ไหน น้ำหวานมันจะเยอะแค่ไหน ติดตามได้ที่ช่อง YouTube น้องหลิวซูได ฝากติดตามด้วย <laughs> ใหญ่จริง น้ำก็เยอะจริง
ดูมันดูนี่มันเขียนพี่โล้นเลย
ขายครับขายขาย ขายหมด
น้อง
อืม
น้ำหัวเยอะจริงอ่ะดู เราชมคลิปต่อไป